โอเคค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เรามาเล่าประสบการณ์หลอนกันดีกว่า เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอน ตัวฉันเองอายุประมาณ ห้าขวบย่างหกขวบ เรื่องมันมีอยู่ว่า เออวันนั้นเป็นวันที่มีการเผาศพที่หมู่บ้านเรา และวันนั้นเราก็อยู่บ้านคนเดียว พี่สาว เราก็ไม่แน่ใจว่าเขาไปไหนกันหมดอะนะ พี่สาวของเราอะอาจจะไปโรงเรียนก็ได้ ตอนนั้นเราอยู่บ้านคนเดียวตามลำพัง แล้วพ่อกับแม่ก็ไม่อยู่ แล้วเอ่อเราก็เล่นขายของอยู่คนเดียวอะนะ แล้ววันนั้นเอ่อบ้านของเรามันก็จะอยู่ตรงหลังวัด และห่างจากตัวบ้านไปประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย เมตรเนี่ย มันก็จะเป็นที่เผาศพอะนะ คือที่เผาศพชั่วคราวอะเขาเรียกว่าเมรุลอยใช่ไหมเออสมัยก่อนมันก็จะเป็นแบบนั้นแหละ แล้วทีนี้เออในหมู่บ้านเรามันจะมีตำนานอยู่อย่างหนึ่งว่าถ้าเผื่อวันที่เขาเผาศพคนในหมู่บ้านน่ะ เขาจะมีกฎข้อห้ามอยู่ว่าห้ามไม่ให้ใครหรือผู้ใดอ่ะนำฟืนเข้าบ้าน ต่อให้เราไปตัดฟืนอยู่ในป่า ถ้าเผื่อที่บ้านวันนี้เขาจะเผาศพเนี่ย เขาห้ามไม่ให้เอาฟืนเข้าบ้านเลย ซึ่งเราก็จำได้คร่าวๆเท่านี้อะนะ แต่ว่าจริงๆแล้วมัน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 ก็จำได้คร่าวๆอยู่อีกอย่างหนึ่งตรงที่ว่าถ้าเผื่อคนในบ้านในหมู่บ้านเนี่ย ถ้าถ้ามีใครเสียชีวิตเนี่ย นับตั้งแต่วันที่เขาเสียเนี่ย เขาห้ามไม่ให้เอาฟืนเข้าบ้านเลยอะนะ และหมู่บ้านของเราเนี่ยเป็นลูกหลานของขอมอพยพ อยู่ที่จังหวัดจังหวัดหนึ่งทางภาคอีสาน แต่เราไม่ขอเอ่ยกันแล้วกันนะ เพราะว่ามันจะเป็นเอ่อเรื่องของส่วนรวมมากไป เราเอาขอเป็นเรื่องส่วนตัวของเราเองมาเล่าสู่กันฟังกันแล้วกัน ว่านั่นแหละ ก็คือวันนั้นน่ะเขาแห่แห่แห่ศพที่จะเอาไปเผาที่เมรุลอยอ่ะ ที่ห่างจากบ้านเราไปประมาณ ห้าถึงหกร้อย เมตรอ่ะ ช่วงที่เขาผ่านบ้านเราพอดีเนี่ย ไอ้ตัวเราเองก็ เล่นขายของอยู่บ้านคนเดียว ก็เลยเอ่อสมมุติว่าไปเก็บฟืน มาทำเอ่อ เอ่อไม้อ่อยไฟนะ ไอ้ไอ้ฟืนด้นเล็กๆที่ ที่มันเป็นไม้เอ่อไม้สาบเสือ เอ่อบ้านเราเขาเรียกไม้หมอกหรืออะไรสักอย่างนี้เนี่ย เหมือนสาบเสือน่ะ ที่มันแห้งแล้วอ่ะ เราก็ไปหักหักหักมาแล้วก็เอามากอง กองรวมกันได้ประมาณกำมือนึงเนี่ย สองข้างทำเป็นสองข้างสำหรับหาบใช่ไหมหาบฟืนเข้าบ้านอย่างเงี้ย อืม ไอเราก็ตามภาษาเด็กอะเนาะ เราก็ไม่ได้ยึดติดกับ ธรรมเนียมอะไรของผู้ใหญ่เขาอะนะ ตามภาษาเด็กคือเล่นไง วะตอนเวลาที่เราหาฟืนเข้าบ้านเนี่ย พอดีกับจังหวะที่ว่าเขาแห่ศพผ่านหน้าบ้านเราพอดีที่จะเอาไปเผาอะ มันประจวบเหมาะกันพอดีเลยอะนะ เราก็เล่นขายของของเราอยู่ หาฟืนเข้าบ้าน ศพ แห่ศพผ่านมาพอดี ทีนี้พอตกเย็นของวันนั้น เรื่องมันก็เลยเกิดตรงที่ว่า มีเสียง ผู้หญิงคนหนึ่ง มาเรียกชื่อเรา เสียงดังมาจากเมรุลอยที่เขาเผาศพนั่นแหละ ที่ห่างจากบ้านเราประมาณ ห้าถึงหกร้อย เมตร และติดกับบ้านเราเนี่ย มันจะมีต้นสำสาใหญ่อยู่ต้นหนึ่ง อยู่ตรงนั้นน่ะ และเราก็ ได้ยินเสียงผู้หญิงมาเรียก เรียกชื่อเราเลยนะ เรียกแก้ว เงียบไป แก้ว เงียบไป เราก็เงี่ยงหูฟัง ใครเรียกวะ หรือว่าแม่ แม่กลับมาเหรอ พ่อแม่กับพ่อไปทำงานกรุงเทพ เราอยู่กันแต่กับพี่น้องสี่คนนะนะ เรามีพี่สาวสามคน แค่ แล้วก็เงียบไป แล้วก็เสียงไก่ขันของเช้าวัน ใหม่ ของวันนั้น ไก่ขันแรกของทุกเช้า ถ้าเราจำไม่ผิดน่าจะประมาณตีสาม ตีสาม ตีสามกว่า เกือบตีสี่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ตีสอง ตีสามนี่แหละ และเสียงที่มาเรียกเรานั่นก็ดัง ครั้งแรกก็ ตีสอง ตีสาม ตีสามนี่ละมั้ง เราก็ไม่แน่ใจเพราะไม่ ไม่มีนาฬิกาไง ก็เลยไม่รู้ รู้แต่ว่าพอเขาเรียกชื่อเราครั้งที่สามเนี่ย เออไก่ก็ขันขึ้น และครั้งที่สามที่เขาเรียกชื่อเราเนี่ย มันก็เรียกชื่อแบบไม่เต็มปากเต็มคำไง เราก็เลย นอนฟังอยู่เฉยๆ ไม่ทำอะไรหรอก พอเสียงเงียบไปไก่ขันเราก็เลยหลับ หลับต่อไป เออจนจนเช้าอ่ะ พอเช้าวันใหม่ เราถามพี่สาวเราบอกว่า มีใครได้ยินเสียง มีคนมาเรียกแก้วหรือเปล่า พี่สาวบอกไม่ได้ยินนะ เขาก็หลับสนิทกันหมดทั้งสามคนน่ะ เพราะว่าเรานอนเรียงกันไง สี่พี่น้องอ่ะ นอนเรียงกัน แล้วเราเป็นคนนอนติดข้างฝา ฝั่งที่ ติดกับต้นสำสา แล้วถัดไปอีกห้าหกร้อยเมตรก็เป็น เมรุลอยที่เผาศพ เพราะมันอยู่หลังวัดพอดี แล้วหลังวัดนั่นน่ะ ฝั่งนั้นน่ะมีบ้านเราอยู่บ้านหลังเดียว แล้วถัดไปนั่นก็จะเป็นโรงเรียน แล้วพ่อกับแม่ก็ไม่อยู่ เราอยู่กันสี่พี่น้อง นั่นแหละ ตอนแรกเราก็นึกว่าแม่มาเรียก เราก็ถามพี่สาวว่า หรือว่าแม่จะมาเรียกหรือเปล่า พี่สาวบอกมึงจะบ้าเหรอ แม่จะมาเรียกอะไรตอนตีสองตีสาม แต่เสียงนั่นเราจำได้ว่ามันเป็นเสียงเล็กๆของผู้หญิง น่าจะเป็นผู้หญิงคนตัวเล็กๆอ่ะ เสียงเล็กๆแหบๆ ก็เหมือนเสียงคนแก่นั่นแหละนะ เราก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเสียงของคนแก่คนนั้นแหละ คนที่เขาเอาไปเผาวันนั้นแหละ พอตีสามตีสี่มาตีสองตีสามอ่ะ เขามาเรียกเรา นี่แหละ ประสบการณ์จริงที่เราเจอตอนสมัยเล็กๆอะนะ แต่เราก็จำได้ เรา ไปโรงเรียนเราก็ไปเล่าให้เพื่อนๆฟังอะนะ เพื่อนๆก็บอกโอ้ น่ากลัวเนาะ เออ แต่เราก็รู้สึกเฉยๆนะ เราก็ไม่ได้กลัวอะไร นี่แหละประสบการณ์ครั้งแรก ในชีวิตเลย ที่ได้ยินเสียงคนมาเรียก แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็น ผู้หญิงคนแก่ที่เขาเอาไปเผาวันนั้นแหละ และ เราก็เลย อยากจะเตือนเพื่อนๆว่า บางครั้งถ้าเราไม่เชื่ออะไรเราก็อย่าลบหลู่นะ สิ่งพวกเนี้ย มันเหมือนจะไม่มีจริง แต่ว่ามันก็อาจจะมีจริงก็ได้ เพราะเราก็เจอประสบการณ์มากับตัว และหมู่บ้านที่เราอยู่นะมันเป็นหมู่บ้านขอม หมู่บ้านขอมโบราณ เขามีตำนานห้ามไว้ว่าวันที่เผาศพ ห้ามไม่ให้คนในหมู่บ้านเอาฟืนเข้าบ้าน เพราะไม่เช่นนั้นคนที่ตายที่เขาเอาไปเผาวันนั้นแหละ เขาจะมาเอาเราไปอยู่ด้วย เขาพูดแบบนี้นะ แต่เราก็ภาษาเด็ก เราก็คิดว่าเราเล่นขายของ มันคงจะไม่มีอะไรหรอกมั้ง นั่นแหละ อันนี้เป็นประสบการณ์ครั้งแรกในชีวิตเลย ที่ได้ยินเสียง แต่ไม่เห็นนะนะ โอเคจ้า แค่นี้แหละ เล่าสู่กันฟัง